เย้โว้ <laughs> เรียงมันมาเลยฉันจะเผาให้เฮี้ยนเลย <laughs> อย่างนี้ทั้งวันยังได้
ยินดีด้วย นายเป็นเจ้าแห่งการฝึกยิงเป้าตัวจริง
โว้โว้โว้ฝึกยิงเป้าเหรอ เคโอ นี่นายกล้าแซะราชาเชียวเหรอ
นายไม่ใช่ราชา คะแนนนายก็เท่ากับพวกเราทุกคนนั่นแหละ ลองเกมที่หุ่นยิงสวนได้ไหมล่ะ
อยากจัดอะไรมาก็เชิญ เพราะฉันชนะเสมอ
<coughs> งั้นมาเล่นกับฉันไหมล่ะ
โอเค มีเกมอื่นไหม
ไปกัน
แน่นอน เชิญพบกับ Maxbot สุดยอดการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์และกระสุนทำให้พวกนายเหมือนได้ฝึกกับ ตัวนายเอง
ฉันแทงข้างเจ้าหุ่นนั่น
นายชนะแน่นอนสุดหล่อ
อะไรวะ
โอ้
เงียบไปเลย
โชคดีของนายนะ ที่ฉันซื้อเสื้อมายกโหลน่ะ
หลบออกไป ไอ้ฝ่าบาท
Somebody call the doctor. I'm seeing double on my shoulder is a monster. Think that I'm in trouble. Nobody got medicine. No one got a cure. So I'll keep on running till I know what for.
เออขายขี้หน้าชะมัด
จ่ายมาจ่ายมา
I'm stuck with these voices, they're all in my head. All in my, all in my jump. All in my, stuck with these voices, they're all in my head. There ain't no arrival, no destination. Nothing's gonna free me from my imagination. There ain't no finish line, no door that open that's gonna liberate me from my sense of broken. Oh shit.
โอ้ก็ทำให้ฉันภูมิใจเหลือเกิน
และทำให้ฉันรวยด้วย
โอ้ย รู้งี้เลือกเกมนี้ดีกว่า
<laughs> จะชนะได้ ต้องรู้จักเสียสละ ไม่ใช่แนวของนายหรอก
เฮ้ยพวก มาลองกันอีกทีดีกว่า ถึงเวลาพวกเราเอาคืนแล้ว
I'm stuck with these voices, they're all in my head.
ตาฉันบ้าง
Have you ever thought you don't know it all, you better all dead? Oh shit.
เสร็จฉันละ
All in my head. I'm stuck with these voices, they're all in my head.
ฮ่าฮ่าพลังทีมเหล็กร้อนไงล่ะ อะไรอีกเนี่ย
เอาละหมดเวลาสนุกแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม
เหล็กร้อนเหรอ เอาจริงดิ
ว่าฉันเป็นไฟ นายเป็นเหล็กไง ไม่เอานะเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ นายเดินเร็วชะมัดเลยอ่ะ งั้นเอาเป็นหุ่นเหล็กหลอมล่ะ เข้าท่าดีไหม โอ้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 คู่หูปิ้นปิ่นล่ะ หรือมาหาเครื่องจักรกับเตาเผาศพ
นายรู้ใช่ไหมว่าฉันถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อฆ่า
ไม่เอานะชื่อนี้เจ๋งดีออก
เฮ้ย